สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม คณะวิทยาการจัดการ สาขาการจัดการทั่วไป จากรายวิชาการจัดการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม วันนี้พวกเราจะพามาเยี่ยมชมโรงงานแพ็คหมูที่ตำบลมาบแค อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ตอนนี้พวกเราอยู่กับ
ครับ
เจ้าของกิจการโรงงานแพ็คหมูแล้วนะคะ คือหนูอยากจะสอบถามว่าคุณน้าชื่ออะไรคะ
เอ่อชื่อเล่นชื่อสา ชื่อสา
เจ้าของกิจการโรงงานแพ็คหมู
อือหือ
ที่เรามาเยี่ยมชมกันวันนี้นะคะ คือหนูอยากจะทราบว่าคุณน้ามีแรงบันดาลใจยังไงที่อยากเริ่มทำธุรกิจนี้ขึ้นมาล่ะคะ
แรงบันดาลใจก็คือ เอ่อ มันเป็นธุรกิจครอบครัวของเราทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ ก็เราเป็นรุ่นที่สองสืบต่อมา ก็เลยได้ทำกิจการนี้
และหนูอยากทราบว่าธุรกิจที่น้าทำขึ้นมานี้น้ามีกลุ่มเป้าหมายยังไงเหรอคะที่จะขายใคร
อ่าฮะ กลุ่มเป้าหมายที่เรา ค้าขายก็คืออันดับแรกคือหนึ่ง ลูกค้าคือผู้บริโภคนะพอผู้บริโภคไปแล้วก็สืบไปเรื่อยๆก็คือจะเป็น ร้านค้าร้านอาหาร ที่เขา เอาไปทำ เป็นกับข้าวหรืออะไรประมาณพวกนี้ ในกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ต่อไป ก็จะขยายไปอีกนิดหน่อย ในกลุ่มยักษ์ต่างๆ
คือหนูอยากทราบว่าตอนคุณน้าเริ่มสร้างธุรกิจคุณน้าใช้เงินทุนเท่าไหร่เหรอคะ
เอ่อใช้เงินทุนคือหนึ่งแสนบาทค่ะในการเริ่มธุรกิจนะคะ
แล้วในหนึ่งแสนบาทนี้คุณน้าบริหารยังไงบ้างคะพอแนะนำพวกหนูได้ไหม
ได้แนะนำให้คือเอ่อหนึ่งแสนบาทเนี่ยเราก็จะมาซื้อเครื่องบด ประมาณสองหมื่นกว่าบาท เครื่องหั่นอีกหมื่นกว่าบาทนะคะแล้วก็จะเป็นเครื่องซีลในครัวเรือนก็ประมาณพันกว่าบาท กิโลก็ใช้เป็นกิโลดิจิตอลประมาณพันกว่าบาท แล้วก็จะมีถุงสำหรับใส่ซีล แล้วก็จะมีลังโฟม แล้วก็มีอุปกรณ์อะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆนะนิดหน่อยแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเงินทุนที่เราลงวัตถุดิบก็คือชิ้นส่วนหมูที่เราเอามาแปรรูปนะเพื่อที่ว่าได้ให้อยู่ในงบดุลหนึ่งแสนบาทเนี่ยแล้วเราก็จะได้มีกำไรเพิ่มเพื่อมาต่อยอด ทำอย่างอื่นต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
มีการวางแผน ควบคุมต้นทุนยังไงเหรอครับ
วางแผนในการควบคุมต้นทุน เราก็จะ ซื้อสินค้าในปริมาณงบงบดุลหนึ่งแสนบาทเนี่ย เพื่อที่ว่า ซื้อมาขายไปเก็บกำไร แล้วก็เพื่อจะไปต่อยอด เพิ่ม ก็เราจะควบคุมในในปริมาณแบบนี้ก่อน
คุณน้าจะมีจะขยายแผนธุรกิจเพิ่มไหมครับ
ซื้อมาขายไป มีค่ะ ขยายแผนธุรกิจเพิ่มก็คือ อยากจะเปิดเป็น ช็อปเป็นร้านค้าปลีกเล็กๆ ภายในหมู่บ้าน หรือว่าขยายต่อไปใน ต่างอำเภอ ต่างตำบลต่างอำเภอไปอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการเปิดช็อปเล็กๆ ซึ่งเข้าถึงลูกค้า ได้ง่าย
เออขอบขอบขอบคุณมาก
ค่ะวันนี้ก็ ขอบคุณคุณน้าสามากๆนะคะ
ๆค่ะ
ครับ
ที่มาให้คำแนะนำพวกเรา
ได้
ว่าการจะทำธุรกิจนี้ต้องเริ่มยังไง
ยินดี
ใช้เงินทุนเท่าไหร่ แล้วก็สามารถขยายอะไรไปได้อีกบ้าง ขอบคุณค่ะ
จ้ายินดีค่ะ